อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 แมนยูบุกชนะเบอร์สลีย์จอนนี่ อีแวนโคตรแฮปปี้นี่คือเกมดีที่สุดในชีวิต จอนนี่ อีแวนปากหลังตัวเก๋าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสาธยายความรู้สึกหลังจบเกมที่พาต้นสังกัดบุกคว้าชัยชนะเหนือเบอร์สลีย์ที่เทิร์ฟมัวร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แมนยูเอาตัวรอดควักชัยชนะกลับออกมาจากถิ่นเดอะคาร์เรตแบบหืดจับในสภาพที่ตัวผู้เล่นบาดเจ็บเป็นหางว่าวซึ่งก่อนเกมลิซันโด มาร์ติเนสก็ไร้ชื่อในเกมนี้เช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ ต่อเรื่องน่าปวดหัวดังกล่าวเคราะห์ดีที่วารานฟิตกลับมาแต่เป็นแค่ตัวสำรอง จึงทำให้วิกตอร์ ลินเดเลิฟต้องจับคู่กับจอห์นนี่ อีแวน โดยอีแวนวัย 35 ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม มงลูกเตะมุมเข้าไปแต่โดน VAR ริบเนื่องจากมองว่าลาสมุส ฮอยลุนที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าขยับตัวไปขวางทางผู้เล่นเจมส์ แทฟฟอร์ด ในด่านของเจ้าถิ่นก่อนจะเป็นคนแอสซิสต์สุดสวยให้บรูโน่ แฟร์นันด์กระทุ้งประตูชัย ซึ่งเจ้าตัวออกมาเปิดใจหลังจบเกมว่านี่เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตการค้าแข้ง ผมรักทุกๆนาทีเลยนะ ตอนที่มาที่นี่ด้วยรถบัสผมตื่นเต้นนั่นเป็นเกมที่200ของผมกับแมนยู ผมไม่คิดเลยว่าจะทำได้ดีถึงตัวเลขเท่านี้มันเป็นค่ำคืนดีที่สุดในชีวิต เมื่อคุณอายุขนาดนี้คุณก็เริ่มจะนึกถึงการเลิกเล่นอาชีพผมได้รับสายจากแมนยูและไม่มีทางเลือกอื่นเลยดังนั้นผมจึงตอบรับพยายามทำสิ่งดีที่สุดในตอนซ้อมและใช้โอกาสของตัวเอง ผมได้รับแจ้งถึงบทบาทของผมว่าจะเป็นคนที่เข้ามาเพิ่มการแข่งขันในทีม และด้วยเรื่องอาการบาดเจ็บ ผมจึงได้รับโอกาสที่จะออกสตาร์ทในคืนนี้ แมนยูสนคว้าปีกวอร์คิดคลับบรูกเสริมแนวรุกริมเส้น ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวอันโตนิโอ นูซาปีกอนาคตไกลชาวนอร์เวย์ของคลับบรูกในลีกเบลเยียมไปร่วมทัพในตลาดนักเตะเดือนมกราปีหน้า ในเวลานี้เอริก เทนฮากกุนซือชาวดัตช์ของแมนยูไนเต็ดกำลังเผชิญวิกฤตแนวรุกฝั่งขวาอย่างหนักหลังจากมีปัญหาความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเจดอน ซานโชและตัดชื่อนักเตะออกจากทีมไปแล้วขณะที่อันโตนี่ก็ถูกพักงานชั่วคราวเนื่องจากพัวพันคดีทำร้ายร่างกาย จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เทนฮากต้องมองหาปีกขวารายใหม่และนูซ่าก็อยู่ในความสนใจโดยรายงานข่าวอ้างว่าทีมแมวมองของปีศาจแดงอยู่ระหว่างติดตามฟอร์มการเล่นของดาวเตะวัย 18 อย่างใกล้ชิด นับตั้งแต่ย้ายจากสตาร์เบกทีมในบ้านเกิดมาเล่นให้กับคลับบรูซเมื่อปี 2021 นูซ่าก็พัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดดเป็นกำลังสำคัญของทีมทันทีโดยตลอด 3 ซีซั่นที่ผ่านมาเจ้าตัวลงสนามไปทุกรายการ 46 นัดซัดไป 5 ประตู อย่างไรก็ตามนอกจากปีศาจแดงแล้วยังมีเรอัลมาดริดอาร์เซนอลและเชลซีก็สนใจนูซ่าอยู่เช่นกัน แวงซองกอมปานีผู้จัดการทีมเบอร์สลีย์บอกลูกทีมทำผลงานได้น่าภูมิใจแล้วในเกมพ่ายแมนยู 1-0 เบอร์สลีย์ยังไม่ชนะใครในการลงเล่นพรีเมียร์ลีก 5 นัดแรก หลังเลื่อนชั้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับแมนยู แต่เป็นเกมที่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม มีโอกาสลุ้นทำประตูหลายครั้ง แม้จะแพ้เป็นนัดที่ 4 จาก 5 นัด แต่กอมปานีก็เชื่อมั่นว่าเบอร์สลีย์จะได้รางวัลความตอบแทนในอนาคตจากผลงานที่กำลังเริ่มเข้าที่เข้าทาง ผมรู้สึกว่าเป็นสัปดาห์ที่ฟอร์มการเล่นดีเยี่ยม บางทีอาจไม่ได้รางวัลตอบแทน หากคุณลงเล่นกับทีมยักษ์ใหญ่มันยากเสมออยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าเบอร์สลีย์ทำให้ตัวเองภูมิใจได้นะวันนี้ หากเป็นวันอื่นเราคงมีแต้มเพิ่มไปแล้ว ทัศนคติของเรามีเพียงเดินหน้าต่อไป มันไม่ได้ทำให้เราต้องถอยหลัง เราทำงานกำลังดำเนินการอยู่ มีสัญญาณดีๆ และความเชื่อว่าเราจะได้รางวัลตอบแทน เซอร์คิโอ เลกิลอนแบ็กซ้ายตัวใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องฝืนลงเล่นทั้งที่ป่วย ก่อนช่วยทีมกลับมาชนะอีกครั้งด้วยการบุกเชือดเบอร์สลีย์ เลกิลอนออกสตาร์ทตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้าย ก่อนพาแมนยูบุกชนะเบอร์สลีย์ 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กองหลังสเปนที่ยืมมาจากสเปอร์อยู่ในสนาม 79 นาทีก่อนถูกเปลี่ยนออก และมีการเปิดเผยจากเทนฮากในภายหลังว่าเจ้าตัวมีอาการป่วย แต่ต้องการลงสนามช่วยทีม เลกิลอนเป็นไข้ มันเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับคาแรคเตอร์และสปิริตของเขา เขาต้องการลงเล่นและช่วยเหลือทีม เดิมทีแมนยูมีปัญหาแบ็กซ้ายอยู่แล้ว เพราะลุคชอบาดเจ็บพักอีกนาน และในช่วงท้ายเกมเทนฮากก็ส่งโซฟิยานอัมราบัตกองกลางตัวใหม่ลงสำรอง เพื่อเล่นแบ็กซ้ายจำเป็น ก่อนช่วยทีมต้านเกมรุกเบอร์สลีย์เอาไว้ได้จนจบเกม พร้อมควัก 3 คะแนนกลับบ้าน